เห็น FC หลายๆคนอันนั้นถามเขามาเนาะน้องเต้นไปเฮ็ดงานอยู่แถวใดพี่น้อง
ใส่แต่บัก ใส่แต่บักเพชรบ่เนี่ย
แล้วก็น้องๆเพิ่นขึ้นไปนี่สิไปอยู่แถวใด
เอ๊
เอาเป็นว่าแต่
เนาะพี่น้องเนาะ FC ฝั่งไทยก็
จะใช้ปลาแดกอันนั้นเลยบ่
คือสิอยู่ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสิมาตอบว่า
พอแล้ว มื้อนี้สิตำบักถั่วให้คำแสงกินเนาะ
เออ
จะกินได้อยู่ไอ้ตำ
ข้าวปุ้งกินได้เองเลย เนาะพี่น้องเนาะก็คือ
ใส่ยังไงล่ะนี่
กบ
สบายดีพี่น้องเนาะกราบทักทายสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาพอๆกับบ่าวคำแสงมาหน้าคือเก่าพี่น้อง
เออ
มาพอๆกันอยู่หลังบ้านคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่หลังบ้านแม่เฒ่าคำแสงพี่น้อง ก็คือมื้อนี้สิมาเฮ็ด
เฮียได้เว้ย ยังแพงได้เว้ย
กินข้าวเช้าคือเก่าพี่น้อง
สาว
เอ
12 โมง
อ ข้าวสวยพี่น้อง
สิตำบักถั่วเองพี่น้อง
หมู่เป็นคนปรุงมึงเป็นคนตำบ่
มาสิตำ จะปรุงได้สิตำ มื้อนี้สิตำบักถั่วให้คำแสงกินเนาะ
เออ
จะกินได้อยู่ไอ้ตำ
ข้าวปุ้งกินได้เองเลย เนาะพี่น้องเนาะก็คือ
ใส่ยังไงล่ะนี่
กบ
มึงเสียยังอ่ะ
เขาตายเมื่อวานเขาได้แหละ
มึงเฮ็ดยังมึงปนกบบ่
สิปนกบก่อนพี่น้องเลย
คนกบเอากระดูกออก
กระแสปนกบอยู่ ประเทศลาวนี่มาแห้งขนาดจังแม่นอีสัง
เออ เนาะตื่นขึ้นมาก็ มีแต่ว่าปนกบปนกบใน Facebook พี่น้องว่ามันมีหยังอ่ะบ่ทันได้ฮู้เรื่องอิหยังนำหมู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะเว้าซื่อๆ
บอกไปอ่านแชทแหละ
เนาะพี่น้องก็เป็นบรรยากาศ คือสิว่าไปกินข้าวเช้าเลยซะเนาะพี่น้องมันก็เฮาก็ยังบ่ทันกินข้าวอยู่พี่น้อง น้องๆเพิ่นสิมาตำอัน
น้องสิตำให้ไอ้แซงกินได้
มักถั่ว ตำมักถั่วสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ของทรายแล้วก็น้องโก้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาแต่เมื่อวานนี้เพิ่นแหละเมื่อคืนนี้ไปนอนไส
โอ้สิบุ
นอนเฮือนหมู
แสบตูดบ่นี่
เพิ่มของพี่บ่
ไปนอนเฮือนหมู่เนาะพี่น้องเนาะหากะมาเนาะมากินข้าวเช้านำกันบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาอันนั้นกินกับนี่เนาะปิ้งก็บ่มีหน้าบ้านมีบ่หน้าบ้าน
เฮ็ดบ่
เอออู้นี่พี่น้อง อันนี้ก้อยหมู
ก่อยนะ
บุญลายบ่แซ่บเด้อนี่
ก่อยหมูมา
อันนี้ต้ม
อันนี้
ก่อยหมูว่าได้งัวปะ
มา
คือบ่ปูเทิง
เดี๋ยวนับกว่านี้
งัว งัวงัว
ก้อยงัวเนาะก้อยซี้นพี่น้อง
ตัวนี้ต้มจีน
ตัวนี้ต้ม
ตัวนี้อบ
โอ้ตัวนี้ปิ้ง
ปิ้ง
ตัวนี้ผักคือผัก
ไปจักอัน
ยังวะ
บ้านนี่
เออ
ใส่ซองมาก่อนเลย
โอ้พี่น้อง
สมน้ำแซ่บ
โกน้องชายเพิ่นคือเฮาเว้าแหละพี่น้องเนาะ
ปลาแดก
แล้วก็เห็น FC หลายๆคนอันนั้นถามเข้ามาเนาะสงสัยเพิ่น
ปลาแดกปลาแดก
เบิ่งคลิปบ่จบเนาะพี่น้อง
ใส่ยังแน่เลยเกลือเป็นนัวใส่แล้ว
สงสัยเพิ่นเบิ่งคลิปบ่จบเนาะเพิ่นถามเข้ามาว่าน้องเต้นไปเฮ็ดงานอยู่
ใส่แต่บัก
แถวใดพี่น้อง
ใส่แต่บักเพชรบ่เนี่ย โอเค
แล้วก็น้องๆเพิ่นขึ้นไปนี่สิไปอยู่แถวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปงวดใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เบิดบาดนี้เกาะบ่เอาใส่เลยรถใส่เลยก็ได้เพราะว่าตัวนี้พี่
หล่นเบิด ไปเคาะอันนั้นใส่มันก็เบิด
เอาแล้ว เอายามันนี่เอาบ่เห็นเลยนี่
เอาไปแดกหน่อยสเต็ป
นั่นแล้ว โอ้พูดปลาแดกตำ
นี่เอานี่กับพ่อ
ปลาแดกตำตัวนั้นก็ว่าใส่อันนั้นใส่ตอนนี้เอาตัวนี้ก็ได้ได้ใส่ตอนนั่นนะ
ถามว่าบ่ทันใส่หยังน้องหลัดว่าซั่น
เอาโอ้โหว่าเธอจะใส่ไหม
ไปตำเป็นนัวใส่
พูด
ใส่ตอนนั่นนะ
มันพูดอยู่ใกล้บ่ตอบได้
อืม
โอ้ตอนเดียว
จะกลับ
ใส่ได้โก้ได้โก้ บ่ใส่ เอ๊ะเขาถามมาหลายคนนี่
น้าไปแดกตัวนั้นนะ
เด้ปลาแดกปรุงเด้
นะ
กูไปแดกตัวน่ะ
เต้น
มันจะได้เอาบอตอนหรอก
น้องกระเต้นไปอยู่ไส
อยู่ อยุธยา
อยุธยา
น้องเต้นไม่อยู่แล้วบักแสงเห็ด
กินน้ำไผ่น้ำ
จะหน่ายแห้ง
เอาน้องเต้นบ่อยู่แล้วน้องเต้นไปไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่เขตอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะเห็น FC ถามมาหลายคนเนาะ ว่าน้องเต้นไปไทยไปอยู่เขตใด
ใส่
เขาว่าสิไปตามหาน้องเต้น
เค็ม
เนาะพี่น้อง FC ฝั่ง
เค็มนะ
จะใส่ปลาแดกอันนั้นได้บ่
ไทยก็ คือสิอยู่ในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะสิมาตอบว่าน้องเต้นไปไทยเนาะ
พอแล้ว
ใส่แต่ตอนมันหะ
ประมาณ 2อาทิตย์แล้วพี่น้องเนาะ
เอาใส่อีก
ไปอยู่อยุธยาเนาะพี่น้องไปเป็น
เออกันยา นักและอยากจืดเลยดีเด้อกินนัก
แม่เลี้ยงเด็กพี่น้องเนาะ ก็เงินเดือนก็ ประมาณหมื่นนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครึ่งให้มันขอบมันพอแห้งเลย
ไปงานไปบ่เป็น
บัด ภาษาก็โกเด้
ฮะ
สิไปอยู่แถวใด
แถวเดียวกัน
แถวอยุธยาคือกันเนาะ
อยู่น้ำกันอะไรใกล้กัน
เลี้ยงเด็กบ่หรือโรงงาน
เพิ่งอ่ะ
ไปอยู่โรงงาน
ไปเรียกเสีย
มาใส่
ไปหาปนกบสู่เสียกิน นี่พี่น้อง
เขาบอก เพราะว่าลำบาก
ให้มันกินได้เด้อ จะสิ
เพชรอยู่ในเตาเราเพชร
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็น FC ก็ถามมาหลายคนอยู่เนาะผมสิมา รีวิวให้เบิ่งพี่น้อง เอาเป็นอย่างเนาะเอาทีละอย่างเนาะ
ละเอียด
แล้วเลย สิมาว่า ลุลาดอยู่
ยังเป็นโคน
เป็นกลิ่นอยู่บ่เด้
ค่าข้อปันปนกบ
<laughs> เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็น ว่านจอดสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทานหญิงพี่น้องเนาะ สำหรับทานหญิงพี่น้อง กินดี กระซับหมดโลกอย่างนี้แหละเพิ่นว่าเจ็บท้อง
เนี่ย
มิ่น
ตกขาวคัน
ตกขาวคัน
ตกขอดมีกิน
หอยมิ้นพี่น้องเนาะ
อืม
ตัวนี้เลยพี่น้องซอยได้เนาะพี่น้อง นี่ทักทายมาได้เด้อพี่น้องเนาะมาสอบถามกันลังไม่เนาะพี่น้องเนาะ ราคาลด ผ่อนกันได้พี่น้องตัวนี้เป็น
เอา
อิหยังนี่
ยาน
น้ำมันทำเขา RBO
RBO เนาะ
ขายของกับบ่จัก
ปวดเมื่อยซ่า
สรรพคุณ
เอาพี่แม่เป็นตัวแทนเนาะเฮายังบ่ทันได้ฮู้อันสรรพคุณมันปานใดหั้นนะ
ช่างอันนี้จะว่านเลย
แม่คือสิฮู้เนาะ
พวกอันนั้นเด้ ตัวนี้เป็นน้ำมันห้ามเขา RBO
บำรุง
บำรุงพวกที่ว่า
ตับ
ตับอ่อนเพลีย
ตับอ่อนเพลียเนาะ
ปอดพวกหัวใจที่ว่าอ่อนอันนี้นี่ซอยได้ปวดเมื่อยมึนซ่าอันนี้นี่พวกปวดไมเกรน
ปวดหัว
ซอยได้พี่น้องเนาะ
ตั้งทรง
จบในนี้เลยพี่น้องเนาะสำหรับ พวกตับบ่แข็งแห้งพี่น้องตัวนี้เป็นกาแฟพี่น้องเนาะ คอฟฟี่พี่น้อง ตัวนี้บำรุงสายตาบำรุงประสาทพี่น้องเนาะสำหรับทานชายทานยิ่งเนาะกินได้เบิดพี่น้อง นี่ทักทายมาตาม เฟซเลยพี่น้องเนาะเฟซแม่ไก่
ตาฟ้าต่อตาบาง แสบตาตาใด ซอยได้ เดี๋ยวมันสีซอยครับไขมันออกจากห่างกายออกจากเลือดอีกหน่อย ตัวนี้
สนใจพี่น้องติดต่อมาทางเฟซแม่ไก่หรือว่าเฟซน้องรัดเนาะแล้วก็เฟซคำสีเฟซคำแสงพี่น้องเนาะติดต่อมาทางใดก็ได้พี่น้องเนาะ
ทางใดก็ได้
เดี๋ยวเฮาจัดส่งให้พี่น้องทางต่างประเทศหรือว่า ในประเทศเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ลายใจห่างพี่น้องกินข้าวมากบัดนี้
เอาใส่อันน่ะ บ่กิน
กินมาแล้วบ่เลยได้
มันกินกับเปียก เปียก
นี่พี่น้อง มี ตำบักทั่วพี่น้องต้มแล้วก็ก้อย แล้วก็อบ
ที่สุด
โอ้
ตำบักตัวแดง
ติ่งน้ำเนาะ
แดนตำโป๊ะ
ขู่ๆเลย
ปิ่งหมูไฟจะปิ่งเฮ้ย มาบ่
เดี๋ยวคำแซงล้างมือก่อน กินข้าวนำกันคือเก่าพี่น้องมัน
ต้มงัว
ต้มหัวบ่ได้ต้มน้ำมันหมอ
ว่าจะต้มจืด ต้มน้ำมันงัว
มันหัวบ่
ต้มเนาะ
นัว
มาพี่น้อง เป็นเขาสาวๆเหมือนกันตอนเที่ยง
ข้าวเช้าพี่น้องมื้อ ว่าบ่เฮ็ด
ได้สิอุดหนุนสินค้าเนาะ
ไปเลย
กระทักทายกันเข้ามาได้ เฟซแม่ไก่เฟซกับสีเฟซกับแสงเฟซน้องดัด
ทักเข้ามาได้พี่น้องเนาะตอบตลอด24ชั่วโมงนะ
ตอบ24ชั่วโมง
อากาศก็หนาวหนาวเนาะ
เขาพี่น้อง
บางทีก็มี FC เพิ่นโทรมาเนาะอยากได้ยาจังซั่น
หาเบิ่งเพิ่นอาจสิติดต่อมาทาง Facebook
เนาะ
แม่กับลูกก็จิ๊บของมาคนละครั้ง
แต่ผัวบ่ได้กินน้องหลัดกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปก่อนแล้ว
ผัวผู้เดียวผัว
ตายบ้าบ่แห้งแล้วผัวผู้เดียว ผัวสวย
หอนเนาะ
ในบ้านมีต้นไม้อะไรอยู่หลังบ้านนะ กันมาสันรู้
มันบ่มีตัวนี้แล้วเลย
อืม บ่มีบอลอยู่ นี่หน้าบ้านแห้งออกหอนบาบๆเนาะ
ต้นไม้ก็หัก ไปอยู่อันนี้ มันก็ใหญ่มันอยู่ ตอนมามันไหน ปีเดียวก็ใหญ่แล้ว
กูตะกบนี่แน่นอนนี่แล้วเพียงอะไรนะ แซงค่ะ
ปีเดียวก็ใหญ่แล้ว
ไงไว้
อันนี้แน่งใดตัวกกเก่าเขาตัดบ่มาหัก
นี่คือกัน ของมังเดือน
ทั้งหมดอย่างแบบ
เพียงกำแพง ไงไว้
มันได้เนาะ
ไปตรงไหน
บ่ทันรู้
ปิ้งหมูบ่ดุบบ่ หรือว่าต้ม
อย่าลืมพี่น้องแล้วก็อย่าถามอีกพี่น้องเนาะผู้ใดที่ถามว่าน้องเต้นอยู่ไสหั้นนะ
มาทำอีก
บอกแล้วหมู่
ทำอีก
น้องเต้นบ่อยู่แล้ว
เมื่อ วานนี่ก็ถามน้องเต้นอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสมีแล้วประมาณ10ปลาย 10ปลายคน
อีทำอีกเด้อพี่น้อง
ก็บอกเลยเด้อ นึกว่าเบิ่งบ่จบอีกเนาะ น้องเต้นนั่นอยู่ อยุธยาบ่อยุธยาเนาะ งานเลี้ยงเด็กน้อย
คือว่างานเลี้ยงเลย เดี๋ยว
เศรษฐกิจคู่มื้อนี่สิได้ ออกนอกประเทศกันเบิดแล้วล่ะ
ทยอย ทยอยไปไทยเบิด ลาวนี่ทยอยไปไทยไทยนี่ทยอยออกต่างประเทศทั้ง
เข้าไปง่ายเด้เข้าไปหาเงินง่ายเด้
ไปตาม เงินไปตาม อิหยังเอิ้นน่ะเรทเงินแพงเนาะ
มื้อนี้ซอย1,840,000ได้บ่เนาะ
เฮาก็สิไปไทยกันแล้วจังหน่อยพี่น้อง อย่าลืมได้หับอยู่ได้พี่น้องเนาะจักปีหนึ่งนี่ ไปอยู่
หลายหลาย
นำ FC ไทย
งานหลายเขาว่า พอจะมีบัตร
แหวบ่ได้ไปเฮ็ดงานได้
เขาว่า 3,500
ไปถ่ายคลิปอยู่พุ่นแหละ ไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นนะเป็นไงไปสร้างห้องอยู่ทางไหนเนาะ สร้างห้องอยู่ทางไหนก็ถ่ายคลิป
เดี๋ยวของพี่ยาวอ่ะ
เดือนละ2,000
พออยู่อยู่แล้ว
เดือนละล้านอะไรสบานเฮานะ บัดนี้เขาสิ ไปหันไปนี่ได้นะ
จ้ะ
เอาเงินกีบที่ไปแตกเอาเงินบาทไปกิน
แหวะหาเงินอยู่พุ่นมันของ อยู่พุ่นมันก็บ่ได้แพงอยู่พุ่นเงินทอง
บ่ได้แพงอยู่ นู่นน่ะสิไปถ่ายคลิปเด้ แม่นอยู่ไปจากแหลกนี่สิได้อยู่คลิปแถวเฮาอยู่ บ่แล้วเฮาต้องออกนอกเด้อบาดนี้
ง่ายไปเรื่อยนะ พัทยาพัทยาไปเลย
โอ้เฮ็ดแบบเคลื่อนที่บ่
วีล็อกไปเลย
คันมีรถส่วนตัวใครที่เนาะแบบรถตู้แบบ โรงเรียน อันนี้มีคันสิเคลื่อนที่นั่นน่ะก็นอนตามศาลาแคมทาง
แบบ เป็นชาววัดเลย
เปิดในจอนไปเลย บ่เกิน3 มื้อ ถึกจับส่งกลับ
ออกข่าว
กลุ่มยูทูบเบอร์มาแต่ลาวถูกจับ
บ่รู้จักไผนำเนาะ รู้จักไหนแค่นี้ รู้จักยูทูบเบอร์ไทยนี่
หูนะ
พอน้องหน่อยนี่
เขาบ่ฮู้นำ
พอน้องหน่อยแค่นี้ยังบ่รู้จัก หลาย
ต้มบ่ใส่เพียชีวิตเนาะ ใส่เพียที่นี่จังหน่อย
ก็สงสัยนะ
เฮาต้ม
ไม่ค่อยเยอะ
ไม่ได้ซื้อ
มีตอน อีกตอน ตัว
อ่ะพี่น้องสนใจสินค้าเฮาทักมาได้เด้อพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้ก็ จะได้ลาพาจากพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
อ๋อตัวเหือแตก